สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ห้องเรียนครูฟ้าเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในเรื่องของช่วยคุณย่าจัดผลไม้นะคะ เป็นการต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาช่วยจัดผลไม้แล้วก็ลงตารางเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าจะจัดในรูปแบบไหนนะคะ มีผลไม้อะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราจัดเนาะ ทีนี้การ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ แก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนนะคะ เขียนนะคะ ฝึกเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณครูก็ มีวิดีโอนะคะที่เป็นคำถามทบทวนนะคะ การแก้ไขปัญหา การเปรียบเทียบ แล้วก็การเลือกว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะทบทวนจาก หลาย ชั่วโมงนะคะที่เราเรียนมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามง่ายๆให้นักเรียน คิดตามแล้วก็เลือกคำตอบว่าเราจะ ทำจะเลือกอะไรแล้วก็ทำ สิ่งที่เราเลือกถูกไหมนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีเฉลยให้นะคะ ค่ะทีนี้เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Question 9 ท้าทายความรู้วิทยาการคำนวณป .1 EP 1 ตอน การแสดงปัญหาอย่างง่ายด้วยการลองผิดลองถูกเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันนะคะ ข้อ 1 ลิปดามีเงิน 5 บาท แต่อยากกินขนมราคา 10 บาท นักเรียนคิดว่าปัญหาของลิปดาคืออะไรก เงินไม่พอ ขอไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะจับเวลานะคะ เริ่ม หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ เงินไม่พอ ข้อ 2 จากข้อ 1 ถ้าลิปดาอยากได้เงินเพิ่มเพื่อซื้อขนมลิปดาต้องทำอย่างไร กเก็บเงินเพิ่ม ขอร้องไห้ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ เก็บเงินเพิ่ม ข้อ 3 ถ้านักเรียนหิวควรเลือกอะไรดีที่มีประโยชน์ กขนมหวาน ขอแซนด์วิช จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือแซนด์วิช ข้อ 4 วันนี้ลิปดาตื่นสายเลยทำให้ต้องรีบไปโรงเรียน นักเรียนคิดว่าลิปดาจะเลือกยานพาหนะชนิดใดที่ทำให้ถึงโรงเรียนเร็วที่สุด กรถจักรยานยนต์ใช้เวลา 30 นาที ขอรถยนต์ใช้เวลา 60 นาทีจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือรถจักรยานยนต์ใช้เวลา 30 นาที ข้อ 5 จากภาพถ้านักเรียนต้องการไปหาลิงนักเรียนควรเลือกเส้นทางใดที่ใกล้กว่ากันเด็กๆสังเกตจากรูปภาพนะคะ กเส้นทางที่ 1 ใช้เวลา 5 นาที ขอเส้นทางที่ 2 ใช้เวลา 10 นาทีจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือเส้นทางที่ 1 ใช้เวลา 5 นาที ข้อ 6 จากข้อ 5 หากเลือกเส้นทางที่ 1 แล้วเกิดข้อผิดพลาดควรแก้ปัญหาอย่างไร กโกรธโมโห ขอหาเส้นทางใหม่จนกว่าจะสำเร็จจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือหาเส้นทางใหม่จนกว่าจะสำเร็จ ข้อ 7 ถ้าจะซื้อผลไม้ไปให้เพื่อน 3 คนเราควรซื้ออะไรระหว่างกล้วยกับสตรอเบอรี่ กกล้วย 3 หวี ขอสตรอเบอรี่ 1 ลูกจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ กล้วย 3 หวี ข้อ 8 คุณแม่อยากได้ผลไม้สีม่วงเพื่อนำมาตกแต่งโต๊ะอาหารลิปดาจะเลือกผลไม้ชนิดไหนให้คุณแม่ กส้ม ขอมังคุดจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ มังคุด ข้อ 9 ให้นักเรียนเปรียบเทียบขนาดของผลไม้ชนิดใดมีขนาดใหญ่กว่ากัน กแตงโม ขอแอปเปิ้ลจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ แตงโม สรุปกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราต้องพบกับสิ่งต่างๆมากมายบางสิ่งจัดเป็นปัญหาสามารถเข้าใจและรู้จักปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้และเรียนรู้ถึงปัญหาบางปัญหาอาจมีวิธีการแก้ไขปัญหาหลากหลายวิธีเช่นลองผิดลองถูกการเปรียบเทียบและสามารถนำวิธีการแก้ไขปัญหามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องลิปดาโพล่าด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะเป็นการ บอกถึงวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะการลองผิดลองถูกลองว่าสิ่งไหนที่ทำแล้ว มัน เหมาะสมกับเรานะคะเช่นที่เห็นนะคะคือการเดินทางเราจะเลือกเดินทางไปเส้นทางไหนที่ประหยัดเวลานะคะอันนี้ก็คือการ ดูวิธีการแก้ไขปัญหาแล้วก็นำ วิธีการแก้ไขปัญหานั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะทีนี้หวังว่าเด็กๆจะฝึกแล้วก็สามารถฝึกแล้วก็สามารถนำไปใช้กับ ปรับไปใช้กับตัวเองได้นะคะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ช่วยคุณย่าจัดผลไม้นะคะใบกิจกรรมที่ 4.3 นะคะช่วยคุณย่าจัดผลไม้หน้า 22 นะคะเปิดไปเลย เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณย่านะคะจัดผลไม้โดยเลือกบัตรคำสั่ง แล้วก็เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะใต้บัตรคำสั่ง ที่สามารถหยิบผลไม้ได้ครั้งละ1ผลนะคะ ทีนี้ผลไม้มีกี่ผลเอ่ยเรามานับ ช่วยกันค่ะ เรามานับผลไม้กันนะคะอันนี้คือ 1 1 2 3 4นะ 1 2 4 5ที่ก็คือนะคะ นะคะ ดินสอคุณครู เป็นชื่อนี้ ทีนี้เด็กๆนับไป ก่อนคุณครูเลยนะคะนับดูว่ามันมีกี่ลูกคุณครูนับได้10นะคะกล้วย3จริงไหมเอ่ย จริงไหมนับ 1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวมีแค่8นะคะกล้วย3อันนี้8 8เนาะ ใช่ไหม8โอเค ทีนี้เราก็มาจับใส่ตะกร้านะคะตะกร้าจะมีอยู่ทั้งหมด3ตะกร้าอันนี้คือตะกร้าสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ทีนี้เรามา จัดตะกร้ากันเลย มาช่วยกันจัด ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนทำข้อที่1แล้วข้อที่2ให้นักเรียน ไปทำเองนะคะเหมือนเดิม ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูนะคะว่าเราจะจัด แอปเปิล4ลูกนะคะใส่ตะกร้าสีแดง ได้โดยวิธีใดนะมาดูเลย หยิบแอปเปิลลูกที่1หยิบแอปเปิล1ลูกสีแดงจะเป็นพยัญชนะอะไรคะ A หยิบแล้วก็ต้องวางใส่ตะกร้าเนาะ ใส่ตะกร้าสี คำสั่งเรา นี่ตะกร้าสีอะไรคะสีแดงเนาะสีแดงก็จะเป็นตัว E สี่ลูกได้กี่ลูกแล้วนี่1ลูกได้ต่อไปลูกที่2ลูกที่2ลูกที่2ลูกที่3ต่อไปลูกที่4ก็วางค่ะอันนี้เรียบร้อย แบบฝึกหัดของเราในชั่วโมงนี้นะคะมีไม่เยอะนะคะแล้วก็ เป็นเรื่องที่ต่อยอดจากเรื่องเดิมนะคะทีนี้ให้เด็กๆไปทำต่อในข้อที่2นะคะ ค่ะสำหรับ ตัวนี้ก็จบแล้วนะคะทีนี้คุณครูสาธิตให้ดูแล้วทีนี้เด็กๆไปทำเองนะคะ ค่ะสิ่งที่คุณครูได้พาเด็กๆทำไปในวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนการเขียนคำสั่งนะคะเบื้องต้นให้ที่ให้ สมมุติถ้าเราอยู่โรงเรียนนะถ้าเรามาโรงเรียนคุณครูก็จะให้เราเป็นคนเขียนแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเป็นคน เดินในตารางนะคะคุณครูจะมีตารางแล้วให้เดินหยิบตามคำสั่ง อันนี้ก็เป็นการฝึกเขียนคำสั่งเบื้องต้นนะคะโดยใช้บัตร คำสั่งนะคะสั่งให้ตัวละครนะคะหรือเพื่อนเราเนี่ยเดินตามคำสั่งและทำตามคำสั่งของเรานะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้เรียนเยอะนะคะมีนิดเดียวพอเป็นการต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ค่ะทีนี้ให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งเหมือนเดิมค่ะในห้องวิทยาการคำนวณวันนี้ไม่มี ลิงก์ทำการบ้านออนไลน์นะคะวันนี้ไม่มี ทีนี้เราก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีนะคะคลิปนี้ไม่มีนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ